Race so far with what in mind. Whenever I begin to feel the burning tears as I look up at the sky, I keep on looking forward at it, hoping that I'll find you soon enough in time. I wonder if the stars that sparkle in my eyes will eventually subside, hiding from my helpless heartbeat, from my helpless heartbeat. Together you and I will always be alive. A minute close to you, I'll stay.
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางผู้แปลที่แปลมังงะดีๆมาให้เรา สำหรับใครที่ต้องการโดเนทเราก็รับนะครับ ส่วนใครที่ต้องการโดเนทจริงๆ ทางเราสามารถให้คุณนั้นโดเนทให้ทางผู้แปล เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางผู้แปลทำต่อไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มันจะช่วยให้เรานั้นออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้น โอเคครับ เราก็เสียเวลามามากพอกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ นายจำได้ชัดเจนเลยใช่ไหม นายหมายถึงพลังในการเซฟใช่ไหม ใช่ เราแค่คาดเดาน่ะ ไม่ได้รู้ตัวเลขที่แน่นอนหรอก แต่เหมือนว่านายน่ะจะเห็นมันนะ แน่นอน ฉันสามารถอธิบาย stat ของมนุษย์ได้ หลังจากนั้นฉันก็เห็นมัน และพิพากษาเจ้ามนุษย์นั่น นายจำได้ใช่ไหม ไทม์ไลน์ทั้งหมดน่ะ มันเป็นเพียงแค่ความโหดร้าย ไม่ต้องห่วง มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้น่ะ และฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ฉันไม่เคยรู้ว่าฉันจะทำอะไรต่อไป หลังจากนั้นเราก็มาถึงเส้นทางเดียวกัน ในโลกที่ต่างกัน นรกก็ยังไม่สิ้นสุด มันแย่มากเลยนะ แต่มันก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมด เรารู้ว่าพลังของมนุษย์นั้น และความเลวร้ายของการยอมแพ้มันเป็นยังไง ดังนั้นเราอาจจะหาวิธีที่จะทำลายความบ้าคลั่งครั้งนี้ได้ นายบอกว่านายรู้ stat ของมนุษย์ดีใช่ไหม มันแน่นอน เลเวล สิบเก้า เอช พี เก้าสิบสอง Attack Defense อี เอ็กซ์ พี มันเป็นเช่นเดียวกับสถานะของมนุษย์ที่ต่อสู้อยู่ในแต่ละโลก ยกเว้นชื่อที่มองไม่เห็น และยากที่จะบ่งบอกลักษณะที่ปรากฏได้
แม้ว่าฉันจะไม่เห็นรูปร่าง แต่ฉันก็ต่อสู้ด้วยเหตุผลบางอย่าง และฉันมั่นใจว่ามันคือไอ้นั่น เราต้องต่อสู้กับมนุษย์ที่แตกต่างกัน มันก็เลยดูแปลกๆอะนะ
โอ้ ในที่สุด นายก็พูดซะที แซนที่มีหน้าตาเหมือนกับน้องชายของฉัน
ขอร้องล่ะ อย่าเรียกฉันอย่างนั้น ฉันจะเรียกชื่อนายอย่างถูกต้อง
ฉัน คาร่า เรียกฉันด้วยชื่อของฉัน ยินดีที่ได้รู้จักนะแซน
เออเออเอิ่ม ได้
เอิ่ม ขอโทษทีนะ มนุษย์ในโลกของนายคงจะมีขนาดเท่ากับฉันสินะ ฉันช่วยให้นายหายงงไม่ได้อะ
ไม่เป็นไร ความผิดของฉันเอง โทษที
ไม่เป็นไร โอเคครับ comic ตอนที่สองก็ได้จบกันไปแล้วนะครับ อ่า เอาจริงๆแล้วนะครับ ไอตัว คาร่านั้นน่ะ เออ เราจะให้ คนพากย์อะคือเป็นผู้หญิงนะฮะ แต่คือ ทางผู้หญิงเขาคือแบบเขาไม่เอาครับ คือเขาไม่อยากพากย์ ผมก็เลย จำใจต้องพากย์เองแบบทั้งหมดเลยครับ เออ เอาจริงๆแล้วไอตัวของ Swap Papyrus อะ คือผมอะมีคนพากย์อยู่แล้ว แต่คือเสียงเขามันไม่โอเคครับ ผมก็เลยต้องแบบมาพากย์เองทั้งหมดเลย เออ มันก็เลยแบบต้องจำใจพากย์เนาะ อ่า โอเค ตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ติดตามดูกันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แต่ถ้าชอบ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 มากๆครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์หรือว่า ทุกการกดไลค์นะครับ มันจะช่วยให้เรานั้นอ่าขึ้นปกสาธารณะนะครับ ขอบคุณทุก ทุกการดูนะครับ ขอบ ขอบคุณ มากๆเลยนะครับ ตอนที่สามจะเป็นยังไง ไว้เจอกันได้ บาย
แซน มาเก็บถุงเท้าเดี๋ยวนี้
ก็ได้พาไพรัส